สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวมาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยเนาะ งวดประจำวันที่ 25 นะคะ 25 ธันวาคม 2565 มาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แอดลง 2 สูตรเนาะวันหนึ่งเผื่อพี่ๆ FC ที่มาใหม่ยังไม่รู้นะคะ แอดลงสูตรเม็ดเดียวก็คือแบบนี้เนาะแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ สูตรมัดรวมแอดก็คัดจากสูตรเม็ดเดียวไปอีกทีนึงเด้อพี่ๆจ๋าชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเนาะแต่ละคนแต่ละท่านชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยเนาะถ้าแอดไลน์ไม่ได้หรือว่าจะไปสแกน QR code ที่ชุมชนก็ได้นะคะ แอดมาแล้วแจ้งด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางเนาะถ้าแอดมาแล้วไม่แจ้งแอดก็ไม่ได้ดึงเข้าเด้อพี่ๆจ๋า ก่อนไปรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ 24 กันก่อนเนาะค่อยดูของวันที่ 25 นะคะ ในนอยเฉพาะกิจนะคะออก 583 นะคะ เด่นที่ 5 มาเนาะมาหลักร้อยนะพี่ๆจ๋าแต่ว่าในห้องเราแตก 3 ตัวไปเลยนะคะสำหรับ 583 มารอบแรกด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดให้ดูหรือลบออกไปแล้ว583 นะคะ 583ในกลุ่มแอดก็จะให้ประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าแล้วก็จะแยกเป็นหน่อยๆให้เนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ สายวิ่งสายรูดก็จะแยกเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ของช่องเล็ก ส่วนแนวทางรัฐบาลไทยแอดก็ลงไปแล้วนะคะพี่ๆจ๋าลงไปแล้วนะคะ สามารถเลื่อนดูคลิปได้เลยนะคะแอดลงสูตรเดียวคลิปเดียวเด้อรัฐบาลไทยใกล้มาถึงแล้วนะคะ ในกลุ่มแอดก็ลงให้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ 24 ให้จบกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูตัวใหม่นะคะ ส่วนล่าง 56 นะคะพี่ๆจ๋าส่วนล่าง 56 เด่นที่ 5 มาเด่นที่ 6 มานะคะ วิ่งรูดที่ 5 มา 56 56 มาตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะพี่ๆจ๋ายินดีด้วยเนาะใครตามตั้งแต่นอยแรกนะคะในนอยพิเศษนะคะ700ล่าง31นะคะอันนี้แอดหลุดไปเลยหลุดบนหลุดล่างเลยนะคะพี่ๆจ๋าทีนี้เรามาดู ใน นอยปกติ5 3 4นะคะ5มาหลักร้อยนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้5สุดปังมากๆเลยนะคะส่วนล่างนะคะ53วิ่งรูดที่5เรามานะคะ53มาตัวที่แอดเน้นมาตรงๆเลยแอดดีใจมากเลยมาในนอยนี้นะคะมาในนอยนี้เข้าล่างตรงๆเลยเนาะ เพราะว่าบางท่านงบน้อยเนาะพี่ๆจ๋างบน้อยก็ รอลุ้นเฉพาะนอยเดียวก็มีเนาะ ก็ยินดีด้วยเด้อผู้ใดโชคดีคอมเมนต์พูด บอกแอดให้ชื่นใจหน่อยนะคะพี่ๆจ๋า เพราะว่าเมื่อคืนมาทำจนจะเที่ยงคืนแล้วเนาะที่แอดให้ดูไปนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ลงเนาะว่าจะมาลง ว่าจะพักหน่อย ไม่ได้กลัวพี่รอกลัวพี่ FC รอแอดดึกแค่ไหนแอดก็ต้องทำเนาะพี่ๆจ๋าแบ่งปันแบบนี้ถ้าเข้าแอดก็ดีใจเนาะแต่ถ้าวันไหนหลุดแอดก็เครียดเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อแนวทางนะคะ ดูผลของ VIP นะคะ166 166เด่นที่6มานะคะพี่ๆจ๋า ในห้องเล็กแอดมา66ด้วยเนาะ ล่าง51วิ่งรูดที่5นะคะ51ก็เข้าตรงๆนะคะพี่ๆจ๋า วันนี้จะเป็นตัวที่แอดเน้นหมดเลยนะคะยินดีด้วยเด้อพี่ๆจ๋าสำหรับท่านที่ตาม วิ่งรูดที่5เนาะเมื่อวานก็วิ่งรูดที่4ก็มา3คู่วันนี้ก็มา3คู่นะคะยินดีด้วยนะคะ พรุ่งนี้วันที่25ก็ขอให้มาแบบนี้เนาะ ขอให้มาแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปตามต่อนะคะพี่ๆจ๋า แอดฝากชมคลิปให้จบก่อนคอมเมนต์นะคะพี่ๆจ๋าชมคลิปให้จบแล้วก็ค่อยคอมเมนต์ก็ได้เนาะกดไลค์ให้ด้วยเนาะมีโฆษณาก็ฝากรับชมให้ด้วยเนาะเพราะว่าบางคอมเมนต์แอดขึ้นเห็นขึ้นนะคะ ขึ้นหลายคอมเมนต์แต่พอจะไปไล่ตอบเหมือนขึ้นมา5แอดจะตอบมีแค่2นะคะฝากชมคลิปก่อนนะคะก่อนค่อยคอมเมนต์นะคะ มาตามต่อกันของวันที่25นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเด่นในของวันที่25นะคะ ตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะก็จะมี1 2 แล้วก็ 8 นะคะ แอดจะวิ่งรูดที่ 1 นะคะ พี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่ 1 แต่ว่าถ้าไม่ชอบก็นำ2กับ 8 ไปพิจารณาดูนะคะ เดี๋ยวเรามารูดที่ 1 กันนะคะ เดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดเน้นนะคะ 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 19 นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะว่า จะเน้นไปในตัวไหนกันบ้าง ถ้ามีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามเด้อพี่ๆจ๋าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะแอดก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ แนวทางนะคะพี่ๆจ๋ามีเข้ามีหลุดนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นในวิ่งรูดที่1 11 นะคะ 12 13 31 มาแล้วมาอีกได้นะคะพี่ๆจ๋า13 14 นะคะ 16 17 ถ้าไม่ชอบ 16 กลับหัวเป็น 19 ก็ได้เนาะ ถ้าใครไม่ชอบ 16 ก็กลับเป็น 19 นะคะ ชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านเลยแล้วกันเนาะที่มารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ